สวัสดีครับ วันนี้ ThaiDphoto จะมาแนะนำตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการ ดูดาวนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราค้นหาดาวแล้วก็ถ่ายภาพดาวได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นดีขึ้นนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Star Walk นะครับตัวนี้ นะครับ แอปตัวนี้นะครับ ตัว Star Walk เนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีทั้งตัว Android แล้วก็ iOS นะครับ ซึ่งสามารถโหลดมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์แต่ว่าแนะนำให้แบบเสียตังค์นะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ฟังก์ชันทั้งหมดเต็มรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ ราคาค่อนข้างถูกเรามาดูว่าตัว Star Walk ใช้ยังไงนะครับ ก็เปิดขึ้นมาปึ้ง นะครับ วิโตเทคโนโลยี ก็จะขึ้นดาวมาแล้ว พอขึ้นมานะครับ ผมแนะนำให้เราเนี่ย สะบัด ตัวแอปหน่อยนะไอ้ตัวมือถือหน่อยนะครับ มาแล้วก็ พลิกไปพลิกมานะครับ เพื่อให้เข็มทิศนี้ทำงาน ตืดนะครับ เข็มทิศทำงานได้ยังไงก็เดี๋ยว ดูว่าแม่เหล็กเขา ตัวทิศเขาจะปรับนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ โอเคทำงานแล้ว นะฮะ เรียบร้อยนะครับพอเวลาเราหันไปทางทิศไหนนะครับ ก็จะเห็นดาวที่อยู่ทางทิศนั้นขึ้นมา อย่างตอนนี้ดาวที่อยู่ทางทิศตะวันตกนะฮะเห็นว่ามีทางช้างเผือกอยู่ทิศตะวันตก ที่เราต้องใช้ตัวแอปตัวนี้เนี่ยเพราะบางทีเรามอง ภาพแล้วเนี่ยคือเรามองดาวเราอาจจะดูไม่ออกนะว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าตัวแอปนี้มันจะทำให้เราชัด ตัวแผนที่ดาวนี้บรรจุอยู่ในตัว เครื่องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ให้เข็มทิศทำงานเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi หรือ 3G ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เวลาเราจะถ่ายรูปนะครับ แอปตัวนี้จะช่วยอะไรเราได้นะเราก็มาที่นี่ครับสิ่งแรกก็คือเราต้องหาจุดที่เราจะถ่ายรูปก่อนว่าเราจะถ่ายรูปตรงไหน ฉากหน้าเป็นยังไงนะครับ คือต้องกำหนดฉากหน้าก่อนแล้วตั้งกล้องให้ฉากหน้าได้นะครับ พอสมมุติว่าผมจะถ่ายสมมติว่าแนวผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทางทิศเหนือตรงนี้ นะฮะมีฉากหน้าสวยเลย ผมก็โอเค ตั้งกล้องทางด้านนี้เล็งอะไรไว้เรียบร้อย คราวนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะเราจะถ่ายตรงนี้มันมีเราจะเห็นทางช้างเผือกไหมหรือว่าจะถ่ายรูปตอนกี่โมงดีนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูปไดอะแฟรมนะครับ ถ้าคุณกดตรงนี้ลงไปเนี่ย มันจะให้เห็น มันกล้องมันจะทำงานนะครับ มันก็จะทำการ match ระหว่าง ภาพที่อยู่ในภาพดาวที่อยู่ในโปรแกรมกับของจริงนะครับ จะ match กัน แต่ว่า ปกติเนี่ยกล้องจะใช้งานไม่ค่อยได้ เพราะว่าตอนคืนที่เราถ่ายดาวเนี่ยแสงมันน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องมองเปิดไปก็มองอะไรไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะปิดไว้ โอเค สมมุติว่าผมจะถ่ายรูปตรงตำแหน่งนี้นะครับ ทิศเหนือพอดี นะครับ คราวนี้สังเกตไหมว่าจุดที่ผมจะถ่ายไปเนี่ยไม่มีอะไรให้เห็นเลย มีแต่ดาวเศษดาวนิดๆหน่อยๆไม่เห็นทางช้างเผือกนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาที่ตรงนี้ มาแตะจอนิดนึงนะครับ คุณจะเห็นว่ามีนาฬิกาขึ้นมาเกิดขึ้น เราก็แตะตรงนาฬิกาตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยปี 2014 นะครับ วันที่ 12 วันที่ 15 เดือน 12 นะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมง 8 นาทีทุ่ม 8 นาที ผมก็สไลด์ตัวสเกลตรงนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันอยู่ที่เหนืออ่ะนะครับ โอเค ผมเห็นไหมครับ ผมสไลด์สเกลเนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนเวลา นะครับ เลื่อนว่า ตอนนี้เนี่ย นะฮะตอนนี้ 3 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม ตี ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1นะครับ 6 โมง ตี 4 ตี 5นะครับเราเห็นกันว่าจุดที่เรานี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว จุดที่เราถ่ายเนี่ยเราแทบจะไม่เห็น ตัว อะไรอะ จุดที่เราถ่ายแทบจะไม่เห็นทางช้างเผือกนะครับ ถ้าเราจะเห็นทางช้างเผือกก็คือเราต้องตั้งกล้องเห็นไหมครับเราก็ตรงนี้คือเส้นขอบฟ้านะฮะเราต้องตั้งกล้องสูงหน่อย หรือว่าเราต้องตั้งกล้องเนี่ยเฉียงจากทิศเหนือออกไป นะครับ ไปทางเฉียงจากทิศเหนือเนี่ยไปทางซ้ายมือ ทางนี้เราถึงจะเห็นทางช้างเผือกชัดนะครับ อันนี้เป็น วิธีการใช้ง่ายๆ ก็คือจุดที่ผมอยากถ่ายเนี่ย ผมต้องถ่ายกว้างมากถึงจะเห็นทางช้างเผือก ถ้าไม่ถ่ายกว้างมากรับรองไม่เห็นนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือว่าสังเกตไหมครับ ตอนนี้ นะฮะทางทิศตะวันตกนะครับ แผนที่ดาวกำลังบอกว่าตอนทางทิศตะวันตก เดี๋ยวผมสไลด์เลื่อนนะครับ โอเค ทางทิศตะวันออก นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อันนี้โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นะครับ แหมรู้สึกเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ไม่ค่อยเหมาะ กับการถ่ายดาวสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เราดูภาพตอนคืน ไอตัว นาฬิกานี้มันค่อนข้างจะเคลื่อนที่เร็วนะครับ สังเกตไหมครับ อันนี้มันจะบอกเราว่าจุดไหนฮะจุดทางทิศใต้ นะครับเราจะเห็นทางช้างเผือกตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ นะฮะลองดู นี่ครับจุดทางทิศใต้ประมาณ เท่าไหร่ฮะ 5:13 นะครับจุดทางทิศใต้เนี่ยคุณจะเห็นทางช้างเผือกค่อนข้างชัดเจนในเวลา ตี 5:13 นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะ ตี 5:13 นะครับมาตั้งกล้องทางทิศใต้อย่างเงี้ยเราก็จะได้ภาพดาวที่สวยนะครับอันนี้เป็นวิธีการใช้ง่ายๆแบบ ของแอปตัวนี้นะครับ จริงเราสามารถที่จะดูได้ด้วยนะครับว่า ในปีในแต่ละเดือนสมมุติว่าคือสามารถเลื่อนวันเดือนปีได้นะฮะอันนี้ปีอันนี้ 2014 ใช่ไหมครับ2014 เนี่ย เดือน 4 นะครับวันที่ 20 นะฮะหรือว่าวันที่ 20 เนี่ยท้องฟ้าเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 20 นะครับท้องฟ้าเวลา 7 นาฬิกา 11 นาทีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้สามารถดูจากแผนที่ได้เลย นะฮะ ก็สรุปหลักการง่ายๆนะครับก็คือว่าเราจะใช้แอปตัวนี้เนี่ย คือเราไปตั้งกล้องในจุดที่ต้องการแล้วก็ลอง ให้ขึ้นแถบนาฬิกาเนี่ยครับแล้วลองไล่ดูว่าในจุดที่เราต้องการเนี่ยเวลาไหนที่ดาวจะสวยที่สุดนะครับหรือไม่งั้นก็ ลองดูว่า เวลาไหน ที่ดาวสวยที่สุดมันอยู่ทางทิศไหน นะฮะเป็นเวลาที่เราต้องตื่นอย่างเช่นตอนผมไปเที่ยวดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยครับผมอยากได้ทางช้างเผือกนะครับแต่ว่าผมขึ้นไปตอน 2 ทุ่มผมไม่เห็นทางช้างเผือกผมก็เอ๊ะงั้นผมจะมาถ่ายกี่โมงดีผมก็อาศัยนาฬิกาตัวนี้นะครับเป็นตัวเลื่อนไปว่าทางช้างเผือกมันจะขึ้นมาตอนกี่โมงในจุดที่ผมต้องการก็พบว่ามันขึ้นตอนตี 5นะครับก็ตี 5ก็ลุกขึ้นมาไปตั้งกล้องถ่ายก็เท่านั้นเองจบง่ายๆนะครับอันนี้เป็นเบสิกในการใช้แอปตัวนี้ครับ